เรียกได้ว่าสาดความเซ็กซี่ออกมาให้คนดูได้ชมกันอีกแล้วค่ะ สำหรับนักร้องสาวอย่างเฟย์พรปวีณ์หรือเฟย์เฟย์ฟางแก้ว ที่ล่าสุดได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลสุดชิลถึงจังหวัดกระบี่ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำไปอวดหุ่นสวยเซ็กซี่เช่นเคยค่ะ แต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนแอบหวงอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะหลังจากที่เฟย์ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองใส่บิกินี่สีเขียวแจกรอยยิ้มสดใสไปนั้นทางด้านของพระเอกหนุ่มอย่างบอยปกรณ์ได้เห็นก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าไปเที่ยวที่หนาวๆบ้าง และเมื่อแฟนคลับได้เห็นก็ต่างพากันเข้ามากระหน่ำกดไลค์คอมเมนต์ของบอยปกรณ์กันอย่างรัวๆเลยค่ะ เพราะความหวงที่มีจนเก็บไม่มิดแบบนี้ทำเอาเรียกรอยยิ้มจากคนอ่านได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งก็ยังทำเอาแฟนๆเขินตัวบิดกันไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ